ใครบ้างไม่รู้จักเจ้าแผ่นกระดาษขนาด3คูณ3นิ้วที่เราเรียกว่า Post-it Post-it มีที่มาที่ไปอย่างไร challenge ที่เขาเจอกระบวนการสร้างนวัตกรรมที่ทำให้เขากลายมาเป็นเจ้ากระดาษ iconic แห่งยุค สวัสดีครับ ผมพลกิจคุณอยู่กับ The Inventive Step Podcast สนุกๆ ที่จะพาคุณมาฟังเรื่องราวเกี่ยวกับสิ่งประดิษฐ์และทรัพย์สินทางปัญญา ใน EP นี้นะครับเป็น EP แรกที่ผมจะนำเรื่องราวด้านทรัพย์สินทางปัญญาและสิ่งประดิษฐ์มาเล่าสู่กันฟังให้กับทุกๆท่าน ผมมีโอกาสได้อ่านหนังสือเล่มหนึ่งนะครับที่ชื่อว่า A History of Intellectual Property in 50 Objects นะครับได้อ่านเรื่องราวของตัวสิ่งประดิษฐ์หนึ่งอย่างนะครับที่เป็น iconic แห่งยุคนั่นก็คือ Post-it Post-it เนี่ยไม่ได้เริ่มจากปัญหาหรือว่าไม่ได้เริ่มจากการศึกษาวิจัยทางการตลาด แต่เริ่มจากสิ่งที่เรียกว่า a solution waiting for a problem to solve หรือว่าเริ่มจาก solution นะครับที่เฝ้ารอว่าสักวันหนึ่งเนี่ยจะมีปัญหาที่สามารถนำ solution ตัวนี้ไปแก้ไขปัญหาตรงนั้นได้ ผมอยากที่จะอธิบายให้เข้าใจเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับคือ Post-it เนี่ยเป็นของบริษัท 3M นะครับเผื่อ ทุกท่านอาจจะยังไม่ทราบ แต่เดิมทีเนี่ยเขาไม่ได้ถูกสร้างมาเป็นแผ่นกระดาษที่สามารถแปะได้เลยนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยในปี 1960 นะครับ ขณะนั้นเนี่ย 3M มีโปรเจกต์ที่จะคิดค้นกาวโพลิเมอร์ขึ้นมาสักอย่างหนึ่งนะครับ และเขาได้นักวิทยาศาสตร์นะครับซึ่งเป็นนักเคมีเนี่ยชื่อว่าสเปนเซอร์ซิลเวอร์คุณสเปนเซอร์เนี่ยเขาก็ทำการศึกษาวิจัยนะครับนำสารเคมีต่างๆมาผสมกันแล้วเขาได้โพลิเมอร์ตัวหนึ่งนะครับซึ่งกาวโพลิเมอร์เนี่ยที่มีความสามารถในการที่จะแปะได้แบบไม่แน่นจนเกินไป คุณผู้ชมลองคิดดูว่าในสมัยนั้นนะครับกาวที่ไม่ได้แปะได้อย่างแน่นจนเกินไปเนี่ยมันจะมีประโยชน์อะไรถูกไหมครับเพราะว่าเวลาเราคิดพัฒนากาวขึ้นมาเนี่ยเราก็ต้องการกาวที่ แปะได้อย่างทนทานแน่นหนาถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ตัวกาวโพลิเมอร์ที่ถูกคุณสเปนเซอร์ซิลเวอร์ประดิษฐ์ขึ้นเนี่ยจึงยังไม่รู้ว่าจะเอาไปใช้ประโยชน์อะไรในขณะนั้น เพราะว่ามันไม่สามารถที่จะแปะได้อย่างทนทาน และกาลเวลาผ่านไปนะครับเป็น 10 ปีนะครับในปี 1974 มีพนักงานคนหนึ่งนะครับที่ชื่อว่าอาร์เธอร์ฟรายนะครับคุณอาร์เธอร์ฟรายเนี่ยไปเข้าโบสถ์นะครับในวันอาทิตย์ และเขาเนี่ยได้อ่านหนังสือบทสวดนะครับแล้วเผอิญนะครับว่าตัวที่คั่นหนังสือเนี่ยหลุดออกจากหนังสือบทสวดของเขานะครับช่วงเวลานั้นเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่เราเรียกว่าเป็น Eureka Moment นะครับคือก็คิดขึ้นมาได้เลยว่ามันคงจะดีถ้าสมมุติว่าเรามี ที่คั่นหนังสือที่สามารถแปะกับหนังสือได้ และก็สามารถลอกออกมาได้ โดยที่ไม่ทำร้ายหนังสือหรือแผ่นกระดาษ ขณะนั้นเนี่ยเขาก็นึกย้อนกลับไปนะครับว่าเขามีโอกาสได้มาฟังสัมมนาของบริษัท 3M ซึ่งเขาเป็นพนักงานนะครับ และเขาเคยได้ยินเรื่องของ คุณสเปนเซอร์ซิลเวอร์ที่ประดิษฐ์ ตัวกาวโพลิเมอร์ขึ้นมานะครับเขาก็เกิดไอเดียว่าถ้าเรานำกาวโพลิเมอร์ตัวนั้นเนี่ย มา แปะ นะครับกับแผ่นกระดาษ มันก็คงจะไม่แน่นจนเกินไปที่ทำลายตัวแผ่นกระดาษถูกไหมครับเขาก็นำเรื่องนี้ไปปรึกษากับทีมนะครับ แล้วก็ศึกษาค้นคว้าวิจัยอย่างต่อเนื่องนะครับ ซึ่ง จุดนี้นะครับที่น่าสนใจนะครับ พอเขาเริ่มทำการศึกษา ทำการพัฒนาตัว Post-it แล้วเนี่ยมันก็มีปัญหาที่เรียกว่าเป็น technical problem เช่นงานประดิษฐ์ทั่วๆไปนะครับ ก็คือกาวเนี่ยที่ใช้แปะตัว Post-it เนี่ยเวลาเราลอกออกมาจากแผ่นกระดาษแล้วเนี่ยตัวกาวมันไม่ออกมาด้วย นะครับ นี่ก็เป็นปัญหาแรกที่เขาเจอ ซึ่งก็เกิดการแก้ไขปัญหาต้องมาคิดค้นแผ่นเคลือบสารเคลือบที่ใช้เพื่อจะทำให้กาวตรงนี้หลุดออกมาได้ไม่ทิ้งร่องรอยเอาไว้ จนสุดท้ายนะครับก็ได้เป็น Product ที่พร้อมที่จะนำมาใช้งานจริงนะครับ ในขั้นตอนแรกเนี่ยเราไม่ได้ใช้ชื่อว่า Post-it นะครับ แต่ว่าเขาใช้ชื่อคำว่า Press and Peel นะครับ ก็คือแปะและลอกออก ถัดมา ก็เช่นเดียวกันกับปัญหาของสิ่งประดิษฐ์ใหม่ๆนะครับที่เกิดขึ้นนั่นคือคนไม่รู้ว่าจะนำไปใช้ประโยชน์อะไร นี่เป็นปัญหาที่2ที่เขาเจอ ทาง Arthur Fry เนี่ยก็นำปัญหาเนี้ยไปปรึกษากับหัวหน้านะครับ ยังโชคดีที่หัวหน้าของเขาเนี่ยมีความตั้งใจที่จะทำให้ Product ตัวนี้เนี่ยเกิดขึ้นได้จริง สุดท้ายเขาก็ต้องทำการ sample นะครับ ก็คือแจกตัวอย่างให้กับพนักงานใน department ต่างๆของ 3M เนี่ยได้ทดลองใช้นะครับ แล้วก็ไม่น่าเชื่อว่าไม่กี่วันถัดมาเนี่ยทางเลขาของคุณ Arthur Fry เนี่ยก็ได้รับคำขอแบบขอ Product เพิ่มเติม ขอตัวทดลองใช้มาใช้เพิ่มเติม ซึ่งณขณะนั้นเนี่ยก็ทำให้ทีมการตลาดของเขาเนี่ยมั่นใจขึ้นมาว่าตัว Product เนี่ย work นะครับและพร้อมที่จะ launch ออกสู่ตลาด เขาก็ทำการ launch Product ออกสู่ตลาดนะครับในปี 1977 นะครับหลังจากทีมการตลาด launch ตัว Press and Peel เนี่ยออกสู่ตลาด และเช่นเคยครับ fail ในการ launch product ออกสู่ครั้งแรก เนื่องจากว่าประชาชนทั่วไปเนี่ยไม่เข้าใจว่าตัว Product นั้นเนี่ยมีประโยชน์อย่างไรนะครับจึงทำให้ทีมการตลาดเนี่ยต้องปรับเปลี่ยนกลยุทธ์นะครับเป็นการแจกตัวผลิตภัณฑ์ให้กลับไปทดลองใช้งาน เชื่อไหมครับว่ากว่า 90% ของผู้ใช้มีความรู้สึกอยากจะกลับมาซื้อผลิตภัณฑ์นั้นต่อ จึงทำให้ Product นั้นเนี่ยสามารถเข้าไปสู่ผู้บริโภคได้อย่างแพร่หลาย และเติบโตอย่างรวดเร็วนะครับจนภายหลังเนี่ยก็เปลี่ยนชื่อจาก Press and Peel เป็น Post-it และเช่นเดียวกันนะครับกับ Product ที่มีความฮอตฮิต ทั่วไปนะครับก็ย่อมต้องถูกการเลียนแบบนะครับเพียงไม่นานก็เกิด Product ต่างๆที่มีลักษณะใกล้เคียงกันเนี่ยออกสู่ตลาดนะครับแล้วก็มีเคสหนึ่งที่น่าสนใจคือคุณอารันแอมรอนนะครับเขาก็มาฟ้องร้องกับบริษัท 3M นะครับบอกว่า 3M เนี่ยคัดลอกไอเดียของเขาไปนะครับโดยคุณอารันแอมรอนเนี่ยให้เหตุผลว่าเขาเนี่ย ได้คิดค้นตัวแผ่น Post-it ขึ้นมาก่อนนะครับโดยเขาใช้ตัวยางไม้หรือหมากฝรั่งเนี่ยแทนกาวนะครับในการแปะแผ่นกระดาษกับตู้เย็นนะครับซึ่งเขาใช้ชื่อว่า Press on Memo แต่อย่างไรก็ตามนะครับท้ายที่สุดแล้วเนี่ยศาลท่านก็ตัดสินว่าทางคุณอารันแอมรอนเนี่ยไม่ได้มีแม้กระทั่งการจดสิทธิบัตรที่เกี่ยวกับสิ่งประดิษฐ์ตัวนี้ในขณะที่ 3M เนี่ย มีสิทธิบัตรนะครับที่พูดถึงตัวกราวที่ใช้กับตัว Post-it นะครับและก็ยังมีเครื่องหมายการค้าคำว่า Post-it มิหนำซ้ำนะครับก็ยังมีเครื่องหมายการค้าที่คุ้มครองตัวสีนะครับซึ่งก็คือตัวสีเหลืองของตัว Post-it ซึ่งเป็น iconic นะครับของตัว Post-it นั่นเองสีเหลืองของ Post-it เนี่ยมีชื่อนะครับเราใช้ชื่อว่า Canary Yellow Color นะครับหรือว่าสีเหลืองนกขมิ้นนะครับซึ่งที่มาที่ไปของเจ้าสีเหลืองนกขมิ้นเนี่ยมันก็น่าสนใจนะครับไม่ได้เกิดจากการศึกษาทางการตลาดหรือไม่ได้เกิดจากความตั้งใจที่จะใช้สีเหลืองนี้ตั้งแต่แรกนะครับแต่เผอิญในตอนที่ ทีมวิจัยเขากำลังพัฒนาตัว Post-it ขึ้นมาเนี่ย ในห้องทดลองเขาเนี่ยไม่มีกระดาษอื่นๆเหลืออยู่เลยนะครับเหลือแต่กระดาษสีเหลืองนกขมิ้นเท่านั้นนะครับจึงทำให้ตัว Post-it เนี่ย เป็นสีเหลืองในตอนแรกนะครับนี่คือที่มาที่ไปของสีอย่างไรก็ดีนะครับในการที่จะจดทะเบียนเครื่องหมายการค้าที่เป็นสีเพียงสีเดียวนั้นเนี่ยมันก็มีความท้าทายนะครับไม่สามารถที่จะจดได้โดยง่ายนะครับ Post-it หรือ 3M เนี่ยเขาก็ต้องใช้วิธีการในการอธิบายให้เห็นถึงคุณค่าฟังก์ชันว่าทำไมเนี่ยถึงต้องมีสีในตัวกระดาษ Post-it แล้วก็การมีสีเดียวเนี่ยมีประโยชน์ในการใช้งานได้อย่างไรนะครับจึงเป็นที่มาของการจดทะเบียนสีเหลืองนกขมิ้นหรือว่า Canary Yellow Color ของเจ้า Post-it ซึ่ง ความที่ 3M เนี่ยปกป้องทรัพย์สินทางปัญญาทั้งสิทธิบัตรและเครื่องหมายการค้าอย่างแน่นหนาเนี่ยเป็นส่วนที่ทำให้ Product Post-it เนี่ยมีความเข้มแข็งในด้านของการตลาดเป็นอย่างมากผมยกตัวอย่างเคสนะครับมีบริษัทที่ชื่อ Professional Gallery นะครับ Professional Gallery เขาพยายามจดเครื่องหมายการค้าที่ชื่อว่า Flag It นะครับในรายการสินค้าของตัว เลเบลที่สามารถแปะและลอกออกได้นะครับแต่สุดท้ายเนี่ยศาลท่านก็ตัดสินว่า Flag It เนี่ยไม่สามารถจดทะเบียนได้เพราะว่า มันเหมือนหรือคล้ายตัว Post-it นั่นจึงทำให้ทรัพย์สินทางปัญญาของ 3M เนี่ยมีความเข้มแข็งเป็นอย่างมากในการที่จะปกป้อง Product ที่จะเข้ามาสู่ตลาดเดียวกัน ทุกท่านจะเห็นแล้วใช่ไหมครับว่าไม่ได้เริ่มด้วย need นะครับหรือไม่ได้เริ่มด้วยความตั้งใจที่จะสร้างหรือการศึกษาวิจัยหรือการวิเคราะห์การตลาด แต่ Post-it เนี่ยครับเริ่มจากการบ่มเพาะไอเดียนะครับอาศัยเวลาและอาศัยความอดทนในการศึกษาวิจัย จนสุดท้ายเนี่ยมาร่วมกันกับการใช้กลยุทธ์ในด้านของการจัดการทรัพย์สินทางปัญญานะครับจึงเกิดเป็น Iconic Product นะครับที่ทุกคนใช้อย่างแพร่หลายนะครับไม่ว่าจะเป็นใช้ในเรื่องของการเตือนความจำใช้ในเรื่องของการ Communication และมีประโยชน์อย่างมากในวงการ Creative ที่ใช้ในเรื่องของการระดมไอเดีย และนี่คือเรื่องราวของเจ้ากระดาษแผ่นสีเหลืองที่เราเรียกว่า Post-it ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็แชร์คลิปให้กับทาง ATPSERVE ด้วยนะครับ และพบกันใหม่ EP หน้า สวัสดีครับ